น้องหอมเองก็ไม่รู้ว่าที่เขาไปรวมตัวกันเขามีเขาคิดอะไรทำไมถึงต้องมารวมตัวกันในพื้นที่สาธารณะของเมืองไทย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนนะคะไมซุงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในคลิปล่าสุดนะคะน้องหอมเองก็เพิ่งทำคลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานพม่านะคะหรือว่าเป็นหนุ่มชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งนะคะที่ไปไลฟ์สดนะคะกลางตลาดที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้าหรือว่าคนแถวๆนั้นนะคะเกิดการ ความรำคาญขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะตำรวจนะคะก็ได้เรียกเชิญหนุ่มกะเหรี่ยงนะคะไปที่โรงพักแล้วก็ไปสอบปากคำหรืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องเก่ายังไม่หายเลยนะคะตอนนี้มีอีกมาอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งแล้วนะคะเรื่องของแรงงานพม่าที่อยู่ในไทยนั่นเองนะคะแล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่าในคลิปนี้นะคะหรือว่าคลิปหลายๆคลิปที่ทำออกมาเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานพม่านะคะก็คือน้องหอมเองทำคลิปมาเพื่อเพราะว่าส่วนตัวเองก็เป็นคนประชาชนในพม่านะคะแต่เป็นคนไทยใหญ่แต่อยู่ในประเทศพม่านะคะก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเป็นประชาชนของคนในพม่านะคะแล้วก็ที่ทำคลิปออกมาเพราะว่าไม่เห็นด้วยในการที่แรงงานพม่าไปทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ในที่มันไม่ใช่ประเทศของเราอะไรอย่างนี้นะคะจึงอยากจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้เห็นที่ได้อ่ามันออกสื่อหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นแรงงานพม่า หลายคนมากอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าเรื่องเก่ายังไม่หายไปเลยแต่ว่าตอนนี้ออกมาเรื่องใหม่อีกแล้วนะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องของแรงงานพม่านะคะได้ไปรวมตัวกันนะคะที่เป็นกลุ่มเสื้อแดงนะคะรวมตัวกันที่สวนรองเก้านั่นเองนะคะแน่นอนนะคะว่าใครๆก็รู้ดีนะคะว่าสวนรองเก้านั้นมันเป็นสถานที่พื้นที่สาธารณะของพี่น้องชาวไทยนะคะหรือว่านักท่องเที่ยวหรือใครก็ได้สามารถไปนั่งเล่นนั่งชมหรืออะไรก็ได้แต่ไม่ใช่สถานที่ที่จะมารวมตัวกันแล้วก็มาชุมนุมหรืออะไรกันเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะน้องหอมเองก็ไม่รู้ว่าที่เขาไปรวมตัวกันเขามีเขาคิดอะไรทำไมถึงต้องมารวมตัวกันในพื้นที่สาธารณะของเมืองไทยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่ประเทศของเราด้วยอะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรทำไมถึงมาทำแบบนี้นะคะจนทำให้พี่น้องชาวไทยนะคะก็คือเข้าใจแบบพี่น้องชาวพม่านะคะเข้าใจผิดมากกว่าเดิมอีกนะคะอย่างที่น้องหอมบอกเพราะว่าเรื่องเก่าเองก็ยังไม่หายนะคะเพราะว่าเรื่องแรกก็คือมาเรื่องของแรงงานพม่าเรียกร้องสิทธิ์สิบข้อนะคะและเรื่องที่สองก็คือหนุ่มชาวกะเหรี่ยงนะคะคนในพม่าคือไปไลฟ์สดนะคะกลางตลาดนะคะหรือ ก่อความวุ่นวายนั่นเองนะคะสองเรื่องนี้ยังไม่หายขาดนะคะล่าสุดก็มาเรื่องของกลุ่มเสื้อแดงอีกแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เรื่องของกลุ่มเสื้อแดงเสื้อแดงนะคะแล้วก็อันนี้คือได้ข่าวออกกระจายไปทั่วน่าจะทั่วโลกแล้วแหละนะคะเพราะว่ามันเป็น เอ่อสิ่งที่คนไทยเขาไม่ชอบอย่างมากเพราะว่า เป็นแรงงานนะคะไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่จะมารวมตัวกันอะไรในพื้นที่สาธารณะของเมืองไทยอะไรเงี้ยนะคะน้องหอมเองเข้าใจนะเพราะว่าวันนี้ที่จะมาพูดคือ ไม่เห็นด้วยนะคะก็เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะหรือว่าเพื่อ แรงงานพม่าที่อยู่ในไทยจะได้เห็นด้วยว่าเราไม่ควรทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็คลิปนะคะดังกล่าวนะคะได้เผยแพร่ออกไปเยอะแยะมากนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีหนึ่งในกลุ่มเสื้อแดงนะคะออกมาทำคลิปนะคะขอโทษพี่น้องชาวไทยขอโทษประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้องหอมเองมาความคิดเห็นทีหลังอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะพาเพื่อนๆพี่ทุกคนไปชมนะคะของแรงงานพม่าที่ออกมาขอโทษพี่น้องชาวไทยหน่อยนะคะว่าเขามาชุมนุมหรือว่ามารวมตัวกันเพื่ออะไรนะคะทำไมถึงมีคนเข้าใจผิดหรือว่า เออแชร์กันไปเยอะแยะอะไรแบบนี้เขาอ่ามีหนึ่งคนจะออกมาพูดแล้วก็ขอโทษให้นั่นเองนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมแค่อยากจะออกมาขอโทษถ้าพวกผมทำอะไรผิดหรือว่า ไม่ได้ขออนุญาตก่อน พวกผมก็แบบไม่ได้ไปรวมตัวเพื่อที่จะมีเรื่อง หรือว่ามีเจตนาไม่ดี หรือไปก่อความวุ่นวาย ไปชุมนุมอะไรกัน ผมแค่ไปสัมมนากันครับ
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวจากกรณีที่โลกโซเชียลครับได้มีการแห่แชร์คลิปของกลุ่ม อาร์ ยู เค Gang หรือหรือลักแก๊งครับซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นชาวพม่าที่ได้มีการนัดรวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้าทำให้ชาวเน็ตครับต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาที่สำคัญหลายคนสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลับไม่ออกมาชี้แจงหรือจัดการอะไรกับกลุ่มพวกนี้ล่าสุดครับผู้ชมครับหนึ่งในรักแก๊งครับได้ออกมาขอโทษคนไทยที่ไม่ได้ขออนุญาตหลังรวมกลุ่มกันที่สวนหลวงรเก้าเผยการที่รวมตัวกันเพราะเหตุผลแบบนี้อยากให้พี่น้องคนไทยได้เข้าใจไปฟังกันครับ
ผมแค่อยากจะออกมาขอโทษถ้าพวกผมทำอะไรผิดหรือว่า ไม่ได้ขออนุญาตก่อน ครับ มีกลุ่มไปรวมตัวที่สวนหลวงรเก้าครับ นี่นะเรื่องนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เขาเอาไปแชร์กันตอนนี้ คือวันนั้นที่พวกผมไปกันอ่ะ พวกผมไปแค่แบบแป๊บเดียวแล้ว พวกผมก็แบบไม่ได้ไปรวมตัวเพื่อที่จะมีเรื่อง หรือว่ามีเจตนาไม่ดี หรือไปก่อความวุ่นวาย ไปชุมนุมอะไรกัน ผมแค่ไปสัมมนากันครับ ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งสองครั้ง สัมมนานี่คือแบบ บางที มันเป็นวันหยุดแล้วเชิญพวกน้องๆพี่ๆมา คนชาวพม่าชาวกะเหรี่ยง แบบ มาลงขันบางทีไปช่วยทางชายแดนอะไรอย่างนี้ พวกผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ ก็เลยอยากให้พวกพี่ๆคนไทยเข้าใจ ผมด้วย ผมเข้าใจครับว่าสวนหลวงรเก้าเป็น ที่เอาไว้สำหรับพักผ่อน แต่ว่าผมก็ ให้ให้เคารพสถานที่นะครับ เคารพสถานที่เวลาพี่รปภพูด อะไรผมก็ฟังแล้วก็ทำตามกฎที่พี่รปภเขาพูด ไม่ได้ไปก่อความวุ่นวายหรือว่ารวมตัวเพื่อที่จะไปมีเรื่อง ไปอะไรกันครับ ผมก็เลยอยากให้พวกพี่ๆคนไทย เข้าใจผมหน่อยนะครับ คือผมไม่อยากให้พวกพี่ๆคนไทยเข้าใจผิดนะว่าพวกผม ไปรวมตัวกัน ซึ่งวันนั้นผมก็ไปครับยอมรับว่าผมก็ไปวันนั้นอะ ผมไม่อยากให้พวกพี่ๆคนไทยเข้าใจผิดว่าพวกผมไปรวมตัวกันเพื่อที่ แบบไป ประท้วงหรือว่าไปขอสิทธิ์อะไรครับ ไม่ใช่ครับพี่พวกผมแค่ไป สัมมนากัน อีกอย่างนะครับวันนั้นที่พวกผมไปสัมมนากันคือแบบ มีพวกรุ่นพี่ไปเจอรุ่นพี่รุ่นน้องน้องๆอะไรกันอย่างนี้ เรียกมาพวกรุ่นพี่เขาก็ คอยตักเตือนแล้วคอยบอกพวกน้องๆว่า เออเรามาทำงานประเทศเขา เราไม่ควรแบบมาเป็นนักเลงหรือว่ามีเรื่อง อะไรอย่างนี้พวกรุ่นพี่เขาก็คอยบอกนะ เรามาทำงานในประเทศเขาเราก็แบบ ให้ให้เกียรติประเทศเขาหน่อยเพราะเรามาทำงานหาเงิน เราไม่ได้มาเป็นนักเลงหรือว่าไม่ได้มาเป็นอันธพาลในประเทศของเขา พวกรุ่นพี่เขาก็คอยสอนคอยบอก สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากขอโทษพวกพี่ๆคนไทยที่เอาคลิปพวกผมไปลงกันนะครับ ซึ่งพวกผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่าไปก่อความวุ่นวายอะไรนะครับ ก็อยากให้พี่ๆคนไทยมองอีกด้านหนึ่งด้วยแล้วก็ เข้าใจพวกผมด้วยนะครับ พวกผมไม่ได้มาก่อความวุ่นวายแบบนานๆพวกผมจะมาทีอะไรอย่างเงี้ยครับปีนึงจะมีแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองครับ แล้วผมก็ถ้าพวกผมทำอะไรผิดหรือว่า พูดอะไรที่ผิดหรือว่าไม่ถูกต้องก็ขอโทษพวกพี่ๆคนไทยทุกคนนะครับ แต่จริงๆแล้วพวกผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดี นะครับที่พวกผมไปรวมตัวไปสัมมนากันอย่างนั้น
และนี่แหละนะคะพี่ทุกคนก็เป็นคลิปนะคะที่หนึ่งในกลุ่มเสื้อแดงนะคะที่ทำคลิปออกมาขอโทษพี่น้องชาวไทยนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะมาเอ่อทำอะไรในประเทศไทยเลยนะคะหรือว่าคิดจะไปไปท้วงสิทธิ์หรืออะไรเลยนะคะแต่สำหรับน้องหอมนะคะก็เป็นคน ประชาชนในพม่านะคะแต่ที่ทำคลิปนี้ออกมาที่บอกว่าไม่เห็นด้วยไม่อะไรด้วยนะคะเพราะว่าคือเห็นเริ่มแรกแล้วมันก็ดูดูน่ากลัวมากเพราะว่าคือยังไงอะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิ์หรืออะไรก็ตามนะคะแต่มารวมการที่มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะคะก็คือเท่าที่ดูๆนะคะน่าจะนับเป็นคนร้อยๆคนนะคะแล้วก็ไปรวมตัวกันพื้นที่สาธารณะของประเทศไทยอีกอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างก็คือไม่ได้ขออนุญาตก่อนที่จะไปรวมตัวกันด้วยอะไรเงี้ยคือมันดูไม่ดีสำหรับพี่น้องชาวไทยมากๆนะคะแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะมาทำอะไรก็แล้วแต่แต่คือการที่มารวมตัวคนกันคนเยอะๆขนาดเนี้ยน้องหอมเห็นครั้งแรกน้องหอมดื้อบอกเลยว่าน้องหอมก็กลัวนะคะว่า อะไรคนเยอะขนาดนี้และแถมยังใส่เสื้อแดงเสื้อแดงแป๊ดเสื้อแดงเหมือนกันแดงทั้งกลุ่มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาสัมมนาสัมมนานี่แปลว่าอะไรน้องหอมเองไม่เข้าใจนะคะเรื่องนี้แต่คือมันไม่ควรนะที่นี้ก็คือมันไม่ใช่ประเทศของเรานะคะแล้วก็คือเราเราอยากจะไปทำอะไรอยากจะไปรวมตัวกันที่ไหนทำอะไรก็คือมันไม่ มันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นที่จะไปทำอะไรแบบนี้ในประเทศของคนอื่นนะคะที่น้องหอมทำคลิปออกมานี่ก็คือมันเห็นแล้วมันไม่สบายใจเพราะว่า ถามว่าน้องหอมเองได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนะคะน้องหอมเองก็บอกเลยว่าก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าคือที่น้องหอมทำคลิปออกมาที่ไม่เห็นด้วยก็เพราะว่าหลายๆคนนะคะหรือว่าชาวโซเชียลนะคะก็คือเข้าใจผิดพี่น้องชาวพม่าไปซะทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าอะไรกับคนแรงงานพม่าคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยก็จะพลอยตกงานนะคะอย่างเช่นน้องหอมเองเราเป็นยูทูบเบอร์ทางฝั่งนี้นะคะก็อาจจะไม่มีคนเข้ามาดูไม่มีคนอยากจะดูว่าเออเราเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ทางฝั่งพม่าอะไรเงี้ยก็แบบมันรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนคนเขามาเกลียดเราไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยน้องหอมก็อาจจะ เอออาจจะซีเรียสในเรื่องนี้เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้รู้เรื่องตรงนั้นนะคะแล้วก็จู่ๆจากที่แบบเคยมีคนดูเราเยอะๆก็คือกลับกลายที่จะไม่มีคนมาดูเราเลยเพราะ คนเหล่านี้ที่แรงงานพม่าที่ในไทยไปสร้างเรื่องหรือว่าไปทำอะไรแบบนี้มันมันดูไม่ดีในสายตาคนอื่นนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ประเทศของเรานั่นแหละนะคะถึงแม้ว่าจะมาดีหรือไม่ดีนะคะมันก็ไม่ควรที่จะมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะคะใครๆเห็นมันก็ต้องเข้าใจผิดอยู่แล้วแน่นอนนะคะคือถ้ามาสองสามคนแน่นอนว่ามันไม่มีใครเข้าใจผิดหรอกแต่นี่คือมาเป็นร้อยๆคนนะคะใครเห็นใครก็ต้องกลัวนะคะน้องหอมเห็นยังกลัวเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนหนึ่งนะคะที่ ออกมาขอโทษนะคะเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะก็คือบอกเลยว่าพูดภาษาไทยชัดแจ๋วเลยไม่แน่ใจว่าใช่คนพม่าจริงหรอทำไมพูดภาษาไทยได้ชัดขนาดนี้นะคะแบบ มันไม่มีที่ ที่แบบสำเนียงมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ใช่เลยมันแบบเป็นไทยเป๊ะๆเลยอะแทบไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอันนี้คือคนพม่าหรอนะคะที่ออกมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือออกมาขอโทษนี่ก็คือยังดีกว่าไม่ได้ออกมาอธิบายหรืออะไรยังไงนะคะแต่ก็คำว่าขอโทษคำเดียวนั้นมันไม่ได้ช่วยให้พี่น้องชาวไทยนะคะให้ให้พี่น้องชาวไทยสบายใจขึ้นอ่ะมันก็ยากนะคะแต่ว่าเราก็จะต้องทำความเข้าใจหรือว่าต้องเอ่ออะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าก่อนที่เราจะไปรวมตัวกันเราไม่ได้ศึกษาก่อนแล้วก็ว่าเราทำได้ไหมรวมตัวกันได้ไหมแล้วก็มันไม่ใช่พื้นที่ของเราแล้วไปทำแบบนี้มันได้ไหมอะไรเงี้ยเราไม่ได้ศึกษาก่อนแล้วก็ไปทำรวมตัวกันแล้วก็จู่ๆก็คือมีพอมีข่าวออกมาก็มาทำคลิปขอโทษอะไรเงี้ยยากที่พี่น้องชาวไทยจะให้อภัยได้นั่นเองนะคะแต่ก็คือ เรื่องวันนี้นะคะเรื่องในคลิปนี้ที่น้องหอมเห็นนะคะที่คนเมื่อกี้นะคะที่ในคลิปเนาะที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มารวมตัวกันเพื่ออะไรแล้วก็จะมีรุ่นพี่นะคะ จะมาคอยสอนหรือจะมาคอยบอกน้องๆที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยว่าอย่าไปสร้างเรื่องอย่าไปหาเรื่องอะไรเงี้ยเพราะเรามาอยู่ประเทศไทยเราก็ควรที่จะให้เกียรติประเทศไทยแล้วก็เอ่อยังไงอะให้เกียรติประเทศไทยมากแบบเออที่เขามีการมีงานให้เราทำอะไรเงี้ยนะคะก็อย่างที่แรงงานคนเมื่อกี้พูดอ่ะอันนี้มันคือเรื่องจริงนะคะก็คือเพราะว่าทำไมน้องหอมเองกล้ารับรองเพราะว่าน้องหอมเองก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok มาเหมือนกันนะคะและเป็นกลุ่มนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นเห็นคือหัวหน้าแก๊งของเขาแหละนะคะน่าจะเป็นรุ่นพี่ของเขานั่นแหละนะคะคือคนเดียวกันเลยที่เขาทำคลิปออกมาแล้วก็มีคนได้ถ่ายไว้นะคะก็คือเขาจะพูดเป็นภาษาพม่านะคะแล้วก็น้องหอมเองฟังภาษาพม่าได้นะคะก็เลยจะ มาให้พี่ทุกคนได้ชมตรงนี้นะคะว่าเขามา อะไรอ่ะเขาแบบเขามาสั่งสอนน้องๆรุ่นน้องอ่ะจริงไหมอะไรแบบไหนนะคะเดี๋ยวมีหลักฐานให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะแต่ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะว่าที่มาทำคลิปในวันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวหรือไม่ได้อะไรแทนนะคะคนที่ทำผิดก็คือต้องได้รับผิดนะคะก็คือถ้ามาดีก็คือดีแต่ว่าในคลิปนี้น้องหอมเองไม่เห็นไม่เห็นด้วยเช่นกันนะคะที่ไปรวมตัวกันแต่ก็อยากจะมาแปลภาษาพม่าที่เขารวมตัวกันและในงานเขาพูดอะไรบ้างนะคะก็เลยอยากจะมาแปล ให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังว่ามันเป็นแบบไหนบ้างที่เขาชุมนุมกันหรือตอนที่เขาพูดคุยกันเป็นภาษาพม่านะคะ เดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ และคลิปนี้น้องหอมเองก็นำมาจากใน TikTok ด้วยเช่นกันที่เขาพูดภาษาพม่านะคะ
နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ညီကိုတွေတယောက်နဲ့တယောက်ရံမဖြစ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်ဒီလုံးလုံးလေးတယောက်ကမှားတယ်ကျွန်တော်တို့ကပဲမှားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဒါပြောမှားတာပဲဖြစ်ဖြစ်နားလည်ပေးစီချင်တယ်အားလုံးနော်အားလုံးချစ်ချစ်ခင်ခင်ရှိပါနော်။
และนี่แหละนะคะพี่โทนที่เป็นคลิปที่น้องหอมเองได้ไปฟังนะคะ ภาษาพม่านะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังนะคะ บอกเลยว่าน้องหอมเองแปลได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าไม่เชื่อนะคะในคำที่น้องหอมพูดนะคะ ก็สามารถไปเรียกล่ามหรือว่าคนที่ฟังภาษาพม่าออกมา ฟังด้วยกันก็ได้นะคะ ก็คือหัวหน้านะคะหรือว่ารุ่นพี่แรงงานพม่านะคะ ที่เขาทำงานอาจจะทำงานมาก่อนนะคะ เขาก็ได้ออกมา ยังไงนะบอกให้น้องๆหรือว่าคนรุ่นน้องจริงๆว่าเขาบอกว่ามาอยู่ในประเทศเขาอย่าไปเกาะความวุ่นวายอย่าไปสร้างเรื่องอย่าไปทำอะไรเลยเพราะว่าเรามาอยู่ในประเทศเขาควรที่จะให้เกียรติเขานะคะไม่ว่าเราจะทำผิดหรือฝั่งเขาจะทำผิดเราควรที่จะให้อภัยกันแล้วก็มาเจรจากันอย่างดีอย่าไปมีเรื่องชกต่อยกันหรือทำอะไรอะไรกันเลยนะคะรุ่นพี่ของรุ่นพี่ของกลุ่มกลุ่มนี้นะคะก็ได้ออกมาพูดแบบนี้อันนี้จริงๆเพราะว่าน้องหอมเองเป็นคนในพม่าแล้วก็ได้เรียนภาษาพม่ามานะคะก็ฟังออกได้ทุกข้อเลยนะคะเพราะรุ่นพี่เขาสั่งสอนแบบนั้นจริงๆว่าอยู่ในประเทศคนอื่นอย่าไปทำผิดอย่าไปทำอะไรอย่าไปสร้างเรื่องนะคะเพราะมันไม่ใช่ประเทศของเราเขาบอกงี้นะคะแล้วก็คืออ่าอะไรนะ ไม่ว่าจะเราฝั่งไหนจะผิดก็แล้วแต่ก็ขอแค่ขอแค่ให้พูดคุยกันเจรจากันให้อย่างดีก็พออย่าไปมีเรื่องอะไรแบบนี้นะคะอันนี้รุ่นพี่ของแรงงานกลุ่มนี้เขาพูดแบบนี้จริงๆนะคะอ่ะ อันนี้คือมาแปลภาษาพม่าให้พี่ๆชาวไทยได้เข้าใจกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะเข้าใจ ไกลๆมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องหอมเองก็ได้ไปเห็นหลายช่องที่เขาทำคลิปแบบนี้ออกมาแหละแต่เขาก็บอกว่าฟังภาษาพม่าไม่เข้าใจแต่เขาเข้าใจว่าที่มารวมตัวกันก็คืออาจจะไป มาเรียกร้องสิทธิ์สิบข้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางคนก็คือแบบโอคิดไปไกลใหญ่อย่างมากแต่ก็คือน้องหอมเอง ไม่สามารถที่จะมาบอกได้หรืออะไรอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าวันนี้ได้มาเห็นคลิปตัวอย่างที่เขาพูดภาษาพม่านะคะก็ได้ได้มาแปลให้พี่ทุกคนได้เข้าใจนะคะเพื่อที่พี่น้องชาวไทยจะได้ไม่เข้าใจแรงงานพม่าเข้าใจจะได้ไม่เข้าใจผิดแรงงานพม่ามากกว่านี้นั่นเองนะคะแต่ก็คืออ่าขอเตือนนะคะบอกแรงงานพม่าทุกคนที่อยู่ในทำงานในประเทศไทยเนาะก็คืออย่าทำแบบนี้อีกเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเรามันไม่ใช่ประเทศของเราที่จะไปทำอะไรหรือว่ารวมตัวกัน แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันน้องหอมเองดูเองมันก็ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าแถมอีกอย่างหนึ่งใส่เสื้อแดงมาแบบมันเป็นกลุ่มเลยเห็นแล้วมันน่ากลัวมาก ครั้งแรกก็คือน้องหอมเองก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขามาอะไรยังไงกัน เพราะว่าเห็นแต่ในข่าวช่องต่างๆนะคะ ก็จะมีแต่เสียงนักข่าวเนาะไม่ได้ยินเสียง แรงงานพม่าที่เขาพูดคุยกันอะเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเขามารวมตัวกันทำไมอะไรเงี้ยก็คือเข้าใจแบบนั้นเองแต่เราก็ อืมไม่ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันแต่ว่า ยังไงอะไม่รู้จะเออยังไงเหมือนกัน แต่ก็ยังไงก็มันไม่ควรอยู่ดีนะคะ ไม่ควรอย่างมากเลยนะคะ ก็ตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะ ก็มีแรงงานพม่านะคะ ก็ได้ออกมาทำคลิปนะคะ ขอโทษพี่น้องชาวไทยแล้วนะคะ ก็ ขอให้พี่น้องชาวไทยให้อภัยด้วยนะคะ แต่ว่าการที่จะให้อภัยนั้นนะคะ มันก็อยู่ที่ส่วนบุคคลว่าจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย อันนี้ก็อยู่ที่ส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าก็ขอให้แรงงานพม่านะคะ อย่าไปสร้างเรื่องหรืออย่าไปก่อความวุ่นวาย หรืออย่าไปทำอะไรที่แบบมันจะต้องออกข่าวอะไรแบบนี้อีกเลยนะคะ แล้วก็แรงงานพม่าคนเมื่อตะกี้นะคะเขาก็ได้บอกว่าเออเขาสัมมนากันนะคะ แบบนี้ทุกปีนะคะ หรือว่าปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือบอกเลยว่าอย่ามีอีกเลยนะคะ เพราะว่ามันเห็นแล้วมันน่ากลัวจริงๆ เพราะมันเยอะเกิน และหนึ่งก็คือไม่ใช่คนไทยนะคะ แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ประเทศของเราด้วยอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้มันไม่ควรที่จะมาชุมนุมหรือ เอ่อมารวมตัวกันหรือในพื้นที่ที่สาธารณะของเมืองไทยแบบนี้นะคะ เพราะว่าสถานที่สวนรอเก้านั้นมันเป็นสถานที่สาธารณะสำหรับคนมาพักผ่อนหรือว่าเดินเล่นอะไรเล่นเองมันไม่ใช่สถานที่รวมตัวกันนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ในปีหน้าหรือปีไหนๆก็แล้วแต่ขออย่าออกมารวมตัวกันแบบนี้อีกนะคะ ถ้ายังอยากที่จะทำงานหรือว่ายังอยากอยู่ที่เมืองไทยต่อนะคะ ก็ จงอยู่กันแบบ สงบแล้วก็จงทำงานเก็บเงินกลับบ้านดีกว่านะคะ อย่าไปทำอะไรแบบนี้ อย่าลงสื่อเยอะ อย่า อย่าไปอยากจะไม่ต้องไปอยากเป็นคนดังเลย เพราะว่าดังแล้วมันน่ากลัวนะคะ เรื่องของโซเชียลนั้น เวลาดังแล้วมันน่ากลัวมากๆ มันไม่ได้แบบว่า เออจะอะไรง่ายๆนะคะ เวลาทำอะไรผิดไปทีนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าพี่น้องชาวไทยจะให้อภัยได้ง่ายๆนะคะ ก็บอกให้แรงงานทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จงระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่มาทำคลิปในวันนี้ก็คือ อย่างที่บอกเพราะว่าเหมือนแบบน้องหอมเองเราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ก็เหมือนยูทูบเบอร์ในพม่านะคะ ก็เหมือนแบบคนไทยหรือว่าคนดูอ่ะเขาไม่ได้มาสนใจแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาดูช่องของเราแล้ว เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในพม่าเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเหมือนคนจะเกลียดเราไปด้วยอะไรเงี้ย น้องหอมก็เลยรู้สึกว่าไม่สบายใจเลยเวลามีข่าวเรื่องของพม่าออกมาบ่อยๆบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องแรกเรื่องสองก็ยังไม่หาย พี่น้องชาวไทยยังไม่ให้อภัยเลย และเรื่องสามก็มาอีกแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ เอ่อยูทูบเบอร์แบบน้องหอมนี่แหละ หรือว่าหลายๆคนก็มีที่แบบเขาไม่สบายใจด้วยนั่นเองนะคะ และเรื่องนี้นะคะพี่น้องชาวไทยนะคะก็ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะคะ ก็คือควรที่จะให้อภัยหรือไม่อภัยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่สิทธิพี่น้องชาวไทยแล้ว เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในคลิปนะคะ เป็นคนแรงงานพม่านะคะ หรือว่าชาวกะเหรี่ยงหมดเลยนะคะ เพราะแต่ละคนนั้นไม่ใช่คนไทยนะคะ และการที่จะให้อภัยนั้นอยู่ที่พี่น้องชาวไทยแล้วว่าจะคิดยังไงนะคะ หรือว่าจะให้อภัยไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยู่ที่พี่ๆทุกคนอ่าแล้วนะคะเนาะในคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปน้องหอมจนจบคลิปนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ ก็ได้มาพูดถึงความในใจที่อยากจะพูด อยากจะแนะนำนะคะ แรงงานต่างด้าวทุกคนที่อยู่ในไทยว่าอย่าทำแบบนี้อีกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายิ่งพูดก็ยิ่งเครียดเลยนะคะ ก็ <laughs> อยากให้พี่ทุกคนนะคะ ก็จงรักน้องหอมแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้แบบนี้ตลอดไปนะคะ ก็อย่าดราม่าหรืออะไรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคน ในประเทศพม่าด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะ คนเราทุกคนคิดไม่เหมือนกัน คนที่ดีก็มี คนที่คิดไม่ดีก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆทุกคนชาวไทยนะคะ อย่าเหมารวมกันเลยนะคะ อย่าเหมารวมแล้วก็ เออ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ ก็ให้พี่ทุกคนคิดเอาเองแล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากพี่ๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ